Hi everyone, my name is Benjaporn Punyapet. Nice to meet you all. สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเรียนรู้ในรายวิชาภาษาอังกฤษกันค่ะ ครูผู้สอน ครูเบญจพรปุญญเพชร เราไปดูหัวข้อที่จะเรียนรู้ในวันนี้กันเลยค่ะ สำหรับเรื่องที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ ก็คือเรื่องของ verb to be verb to be ในรูปปัจจุบัน หรือ present tense ประกอบไปด้วย is am are ทั้ง is am are แปลว่าเป็น อยู่ คือแปลเหมือนกันทั้ง 3 ตัวเลยนะคะ แต่จะแปลว่าอะไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับบริบทของประโยค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันเลยค่ะ ต่อไปเราไปดูหลักการใช้ verb to be is am are กันนะคะ verb to be is am are เราจะใช้ไปตามประธานของประโยค ประธาน I ก็คือฉัน ใช้กับ am I am ตัวย่อก็คือ I'm ประธาน you แปลว่าคุณ หรือพวกคุณก็ได้นะคะ ใช้กับ are you are ตัวย่อก็คือ you're ประธานตัวต่อไปก็คือ we แปลว่าเรา หรือพวกเรา ใช้กับ are เหมือนกันค่ะ we are ตัวย่อก็คือ we are ประธาน they แปลว่าเขาทั้งหลาย หรือมันทั้งหลาย ใช้กับ are they are ตัวย่อก็คือ they are ประธาน he แปลว่าเขาผู้ชายเพียงคนเดียว ใช้กับ verb to be is he is ตัวย่อก็คือ he's ประธานต่อไปก็คือ she หมายถึงหล่อนผู้หญิงเพียงคนเดียว ใช้กับ is she is ตัวย่อก็คือ she's ประธาน it แปลว่ามัน เราจะใช้กับสัตว์หรือสิ่งของเพียงหนึ่งชิ้นหนึ่งตัวหนึ่งอย่างเพียงเท่านั้น ใช้กับ is it is ตัวย่อก็คือ it's ต่อไปเรามาดูการนำ is am are ไปใช้ในประโยคกันนะคะ ตัวอย่างแรกเราจะนำ am ไปใช้ในประโยคได้อย่างไร อย่าลืมนะคะ am ใช้กับ I เพียงตัวเดียวเท่านั้น From the picture จากภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ ถ้าเราเป็นเด็กผู้ชายคนนี้ เราจะสามารถพูดเป็นประโยคได้ว่า I am a student ฉันเป็นนักเรียน หรือเราจะแปลว่าฉันคือนักเรียนก็ได้นะคะ ประโยคต่อไป I am a tall boy ฉันเป็นเด็กผู้ชายตัวสูง I am 11 years old ฉันอายุ 11 ปี I am fine หรือเราจะพูดย่อว่า I'm fine ฉันสบายดี และประโยคสุดท้าย I am in the classroom ฉันอยู่ในห้องเรียน เห็นไหมคะว่าการนำ am ไปใช้ในประโยคไม่ยากเลย ต่อไปเราไปดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาดูกันว่าเราจะนำ is ไปใช้ในรูปประโยคอย่างไร อย่าลืมนะคะ is ใช้กับประธานเอกพจน์ ประธานเอกพจน์ก็คือประธานที่มีจำนวนแค่หนึ่งเท่านั้น อย่างเช่น he เขาผู้ชายเพียงคนเดียว she หล่อนผู้หญิงเพียงคนเดียว it หมายถึงมัน เราจะแทนสัตว์หรือสิ่งของเพียงอย่างเดียว หรือชื่อคนคนเดียวก็ได้นะคะ เช่น Ben Jacob หรือสัตว์ชนิดเดียว เช่น a tiger Look at the picture ให้นักเรียนดูภาพนะคะ ในมือของเด็กผู้หญิงคนนี้มีหนังสืออยู่เพียงเล่มเดียวเท่านั้น ดังนั้นเราอาจจะพูดได้ว่า It is my book. It is my book. มันคือหนังสือของฉัน ดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ ในภาพเป็นคุณหมอผู้หญิงเพียงคนเดียว ดังนั้นเราจะพูดได้ว่า She is a doctor. She is a doctor. หล่อนเป็นคุณหมอ หรือหล่อนคือคุณหมอก็ได้ค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยนะคะ จากภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ เราจะสามารถพูดเป็นประโยคได้ว่า A tiger is under the tree. A tiger is under the tree. เสือหนึ่งตัวอยู่ใต้ต้นไม้ ตัวอย่างต่อไปค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้เป็นคุณครู และมีชื่อว่าจาคอบ ดังนั้นเราจะพูดเป็นประโยคได้ว่า Jacob is a teacher. Jacob is a teacher. Jacob เป็นคุณครู ต่อไปเรามาดูการนำ are ไปใช้ในรูปประโยคกันนะคะ are เนี่ยเราจะใช้กับประธานพหูพจน์ หรือประธานที่มีจำนวนตั้งแต่ 2 ขึ้นไป อย่างเช่น you นักเรียนจะเห็นว่าครูจะมีดอกจันไว้ที่ you ก็เพราะว่า you เนี่ยสามารถใช้หมายถึงคุณเพียงคนเดียว หรือ you พวกคุณจำนวนหลายคนก็ได้ We พวกเรา they เขาทั้งหลาย มันทั้งหลาย หรือจะเป็นชื่อคนสองคน เช่น Ben and Pat ก็ใช้คู่กับ are หรือจะเป็นสัตว์หลายตัว เช่น tigers เราก็ใช้คู่กับ are นะคะ ดูตัวอย่างประโยค จากภาพที่นักเรียนเห็นเด็กทั้ง 3 คนเนี่ยเป็นเพื่อนกันใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งบอกกับเด็กผู้หญิงอีกคนนึงว่า You are my friend คุณคือเพื่อนของฉัน คุณเป็นเพื่อนของฉัน แล้วเด็กทั้ง 3 คนเป็นเพื่อนกัน พวกเขาก็จะสามารถพูดได้ว่า We are friends. We are friends. พวกเราคือเพื่อนกัน ตัวอย่างต่อไป นักเรียนจะเห็นว่าตอนนี้มีคุณหมอจำนวน 2 คน ดังนั้นเราจะพูดเป็นประโยคได้ว่า They are doctors. They are doctors. พวกเขาเป็นคุณหมอ ตัวอย่างการนำ are ไปใช้ประโยคต่อไปนะคะ เราจะสามารถพูดเป็นประโยคได้ว่า Four tigers are under the tree. Four tigers are under the tree. ก็คือเสือจำนวน 4 ตัวอยู่ใต้ต้นไม้ ตัวอย่างต่อไปค่ะ ก็จะมีเด็กจำนวน 2 คน จากภาพเราจะเห็นได้ว่า เด็ก 2 คนนี้เป็นนักเรียน ครูให้ชื่อว่า Ben and Pat ก็แล้วกันนะคะ ดังนั้นเราจะพูดเป็นประโยคได้ว่า Ben and Pat are students. Ben and Pat are students. Ben และ Pat เป็นนักเรียน หลังจากที่เราเรียนวิธีการใช้ is am are และตัวอย่างประโยคกันแล้วนะคะ สิ่งสำคัญในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษก็คือการที่นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการสื่อสาร สนทนา ถามและตอบกับคนอื่นๆได้ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะนำ is am are ไปใช้ในการสนทนาได้อย่างไร Conversations บทสนทนา ดูบทสนทนาแรกนะคะเด็กๆ เด็กผู้หญิงเป็นคนเริ่มต้นบทสนทนาถามว่า How are you today? วันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง เด็กผู้ชาย เมื่อได้ยินคำถามแบบนี้ก็ตอบว่า I am fine, thank you. How are you? ฉันสบายดีขอบคุณ แล้วคุณล่ะสบายดีไหม บทสนทนาต่อไปนะคะ เป็นการนำ are มาใช้ในการถาม What are you? ถ้ามีคนมาถามนักเรียนแบบนี้ What are you? แปลว่าคุณเนี่ยเป็นอะไร คุณประกอบอาชีพอะไร ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่นะคะ ถ้าเราเป็นผู้ชายในภาพ เราก็จะตอบว่า I am a football player. ฉันเป็นนักฟุตบอลนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นบทสนทนาที่ใช้ is ในการถามตอบนะคะ เราจะใช้ is ก็ต่อเมื่อเราจะถามและตอบเกี่ยวกับคนเดียว สิ่งเดียว ตัวเดียว ดูตัวอย่างบทสนทนากันนะคะ คำถามก็คือ Where is my mother? คุณแม่ของฉันอยู่ที่ไหน จากภาพนักเรียนก็ตอบได้ใช่ไหมคะว่าคุณแม่อยู่ในครัว ดังนั้นเราจะพูดได้ว่า She is in the kitchen. หล่อนอยู่ในครัว ตัวอย่างต่อไปนะคะ คำถามก็คือ Where is Annie? Annie อยู่ที่ไหน จากภาพแล้วเราก็จะสามารถตอบได้ว่า She is in the bedroom. She is in the bedroom. หล่อนอยู่ในห้องนอนค่ะ สุดท้ายแล้วคือการนำ are ไปใช้ในบทสนทนา อย่าลืมนะคะว่า are เราจะใช้กับประธานพหูพจน์ ประธาน you และประธานที่มีตั้งแต่ 2 ขึ้นไป เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ จากภาพนะคะ มีประโยคคำถามว่า Where are they? พวกเขาอยู่ที่ไหน ดังนั้นคำตอบเราจะสามารถตอบได้ว่า They are on the school bus. They are on the school bus. พวกเขาอยู่ในรถโรงเรียน ตัวอย่างต่อไปนะคะ จากภาพมีคำถามว่า What are they? What are they? พวกเขาคือใคร ดังนั้นเราจะสามารถตอบได้ว่า They are farmers. They are farmers. พวกเขาทั้งหลายเป็นชาวนานั่นเองค่ะ เป็นไงคะเด็กๆ การใช้ is am are ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นฝึกบ่อยๆนะคะ เพราะภาษาอังกฤษอยู่กับเราในทุกๆที่ English is everywhere ดังนั้นนักเรียนต้องฝึกฝนบ่อยๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย See you next time.